สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังค่ะ เตียงหัก นิวเคลียร์เพชรจ้า ปิดฉากชีวิตคู่ ขอทำหน้าที่พ่อแม่ดีที่สุด แจงไร้มือที่สาม เตียงหัก นิวเคลียร์เพชรจ้าปิดฉากชีวิตคู่ขอทำหน้าที่พ่อแม่ดีที่สุด แจงไร้มือที่สามอยากให้ทุกคนยอมรับในการตัดสินใจของเราทั้งคู่ หลังจากมีข่าวลือออกมาสำหรับคู่สามีภรรยานิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้า ถึงสถานภาพความรักของทั้งคู่ โดยก่อนหน้านี้นิวเคลียร์เคยออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่า ยอมรับชีวิตคู่มีปัญหา แต่กำลังแก้ปัญหาในทางของตัวเองอยู่ ล่าสุดสาวนิวเคลียร์หรรษาออกมาโพสต์ไอจีประกาศชัดเจนว่า ชีวิตคู่ของนิวเคลียร์และดีเจเพชรจ้าได้เปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนรักกันสักพักใหญ่แล้ว จากนี้ไปขอทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องไทก้าให้ดีที่สุด โดยยืนยันว่าไม่มีมือที่สาม โดยระบุว่านิวขอพูดตรงนี้ทีเดียวนะคะ ตอนนี้นิวกับพี่เพชรจ้าเราเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนรักกันสักพักใหญ่แล้วล่ะค่ะ หลังจากนี้เราอยากทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องไทก้าให้ดีที่สุด เราไม่ได้โกรธหรือเกลียดกัน ไม่ได้มีเรื่องมือที่สาม พี่เพชรดีกับนิวมาก เป็นพ่อที่ดีที่สุดของไทก้า เรารักกันมาตลอด แต่บางครั้งความรักมันก็ไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าสองคนจะสามารถอยู่ด้วยกันได้เสมอไป มันมีเรื่องทัศนคติการใช้ชีวิต และเรื่องซับซ้อนมากมายที่ทำให้เราทั้งคู่มาถึงสุดทางของเราแล้ว และเราก็ได้พยายามกันที่สุดแล้วจริงๆ นิวอยากให้ทุกคนยอมรับในการตัดสินใจของเราทั้งคู่นะคะ เราแฮปปี้ที่จะอยู่ในจุดนี้ เรายังห่วงใยการปรึกษาการเลี้ยงลูกด้วยกัน และนิวขอโทษพี่ๆสื่อตรงนี้เลยนะคะ นิวจะไม่ขอตอบพี่สื่อหรือออกรายการเพื่อพูดถึงเรื่องนี้อีก เพราะทุกอย่างที่นิวพูดไปเมื่อไทก้าโต เขาจะต้องเห็นมัน เมื่อเขาเห็นนิวอยากให้ก้ารู้ว่า ถึงป๊ากับมีจะเปลี่ยนไปยังไง แต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปนั่นคือ พ่อกับแม่จะยังคงอยู่ตลอดไป เราจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุด ก้าจะเติบโตมาโดยมีพ่อและแม่เคียงข้างเสมอนะลูก รักลูกที่สุด ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เรานะคะ ขอบคุณครอบครัวพี่เพชรที่เอ็นดูนิวมาตลอด โดยเฉพาะครอบครัวของนิวที่เข้าใจและเป็นพลังให้นิวมาเสมอ รักมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากข่าวสด .co.th ค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระแสข่าวดังด้วยนะคะ